เพราะเวลาเราพูดถึงการทุจริตเนี่ยนะฮะผมอยากให้นึกถึง 3 เรื่องเนี่ยที่มันจะผูกกันอยู่ตลอดเวลาก็คือการทุจริตทางการเมือง การทุจริตของระบบราชการ และก็การทุจริตทางเศรษฐกิจ หรือเรียกว่าเป็นเรื่องที่เป็นเงินเงินทองทองเนี่ยนะฮะเสมอไปคนเนี่ยรู้กันนะฮะว่าการเลือกตั้งเนี่ยหมายถึงโอกาสที่ประชาชนเนี่ยจะได้เงินใช้ จากนักการเมือง ผมคิดว่าการทุจริตทางการเมือง ซึ่งความจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ทุจริตทางการเมืองอย่างที่ผมบอกนะฮะมันจะตามมาด้วยการทุจริตในระบบราชการ แล้วก็จะจบลงด้วยการทุจริตในทางเศรษฐกิจเสมอไปเนี่ยเพราะเวลาเราพูดถึงการทุจริตเนี่ยนะฮะผมอยากให้นึกถึง 3 เรื่องเนี่ยที่มันจะผูกกันอยู่ตลอดเวลาก็คือการทุจริตทางการเมือง การทุจริตของระบบราชการ และก็การทุจริตทางเศรษฐกิจ หรือเรียกว่าเป็นเรื่องที่เป็นเงินเงินทองทองเนี่ยนะฮะเสมอไป ถ้าเปรียบเทียบในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่า มีการทุจริตในทางการเมือง รุนแรงมากขึ้น ยิ่งเรามีการ กล่าวอ้างว่าเป็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นด้วยการให้มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะฮะ มากขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่ามันยิ่งทำให้มีการทุจริตเนี่ยกว้างขวางมากขึ้น แต่เดิมเนี่ยถ้าหากว่าเป็นรัฐบาล เดี่ยวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยการทุจริตมันก็จะกระจุกตัวอยู่ในมือคนไม่กี่คน เวลาที่ทหารแต่เดิมเนี่ยเขายึดอำนาจมาเนี่ยนะการทุจริตก็อยู่ในพวกพ้องหมู่ทหารเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็นักธุรกิจส่วนหนึ่งนะข้าราชการส่วนหนึ่ง แต่พอมันกระจายอำนาจไปเนี่ย ถึงระดับตำบล นะทั้งจังหวัด จนถึงตำบลเนี่ยเราก็จะพบว่าการทุจริตที่มีการใช้เงินในการซื้อเสียงเนี่ยมันแพร่ระบาดไปทั่ว นะจนคนเนี่ยรู้กันนะฮะว่าการเลือกตั้งเนี่ยหมายถึงโอกาสที่ประชาชนเนี่ยจะได้เงินใช้จากนักการเมือง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้เงินซื้อเสียงในทางการเมืองมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะต้องทุจริตมากขึ้น มันก็เป็นความสัมพันธ์กันนะฮะในเมื่อ ผมต้องจ่ายเงินมากขึ้นผมก็จะต้องทุจริตมากขึ้นการทุจริตก็ซับซ้อนขึ้นขนาดของการทุจริตก็จะใหญ่โตมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคบางพรรคเนี่ยก็จะจองเลย ว่าเวลาเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลและเขาต้องการ ที่จะมาบริหารกระทรวงที่มีงบประมาณมากๆอย่างเช่นกระทรวงพลังงาน นะกระทรวงคมนาคม นะอย่างเงี้ยกระทรวงที่คนอยากจะทำกันมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่ากระทรวงอื่นไม่ทุจริตนะฮะทุกหน่วยงานเนี่ยทุจริตผมว่าเกือบจะทั้งนั้นแหละ เกือบจะหาหน่วยงานที่จะไม่ทุจริตเนี่ยคงหาได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเมืองไทยกับการทุจริตเนี่ยเป็นของที่ เกือบจะเรียกว่าเดินไปพร้อมๆกัน ยิ่งระยะเวลาของการเมืองแบบประชาธิปไตยยาวนานขึ้นก็ดูเหมือนว่ารูปแบบของการทุจริตเนี่ยจะมีความซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็มีการคดโกงกันเนี่ยจนเกือบจะกลายเป็นสิ่งปกติที่ทุกคนเนี่ยยอมรับได้หากว่าโกงขนาดเนี่ยยอมรับได้ ทัศนคติของประชาชนส่วนหนึ่งก็เลย ผ่านไปคิดว่าการทุจริตเนี่ย เป็นเรื่องปกติทางธรรมชาติ นะฮะเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณทำงาน และคุณทุจริตไปบ้างเนี่ยเรายอมนะคือเกิดการยอมจำนนหรือว่าการยอมรับว่าการทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องปกติทางธรรมชาติที่เราเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้นำทางการเมืองเนี่ยไม่มีความเด็ดเดี่ยวในการที่จะสร้างสังคมที่มีความโปร่งใสและมีความใสสะอาดต่างหาก